ท่านประธานที่เคารพกับผมจตุพรเจริญเชื้อ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่นครับ ผมขออภิปรายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐบาลได้นำเสนอต่อสภาในวันนี้นะครับ ภาพรวมของงบประมาณเนี่ยที่มีการจัดแล้วก็เสนอในวันนี้ก็คือว่า รัฐบาลตั้งงบประมาณที่เรียกว่างบประมาณรายจ่ายจำนวนทั้งสิ้น สามจุดสาม ล้านล้านบาทครับ เป็นงบประมาณที่รัฐบาลคาดว่าจะจ่ายในปีนี้ขอสไลด์ด้วยครับ เอ่อผมแบ่งกลุ่มในการที่จะจ่ายแบบนี้นะครับ รายจ่ายแรกเนี่ยรัฐบาลจะจ่ายสำหรับเป็นงบที่เรียกว่างบรายจ่ายประจำเนี่ย สองจุดห้า ล้านล้านบาทตัวเลขกลมๆนะครับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนก็คือ เจ็ดสิบหก จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ รายจ่ายประจำความหมายก็คือว่าจะต้องไปจ่ายเป็นเงินเดือนค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุต่างๆค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่ารถเบี้ยหวัดบำนาญค่ารักษาพยาบาลรวมถึงเงินอุดหนุนต่างๆในทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดเรียกว่ารายจ่ายประจำซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินอีกก้อนหนึ่งเราเรียกว่ารายจ่ายเพื่อการลงทุนนะครับเงินก้อนนี้มีเพียง ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ งบลงทุนคืองบ ในการในหมวดของครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้างซึ่งจะกระจายไปตามทุกกระทรวงทบวงกรมของประเทศของเรานะครับเม็ดเงินประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทตัวเลขกลมๆนะครับ อีก สามเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่ารัฐบาลจะไปจ่ายต้นเงินกู้ที่กู้เขามาอีก เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทครับนี่คือภาพรวมของงบประมาณรายจ่ายที่รัฐบาลวางแผนไว้สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วรัฐบาลจะนำรายได้มาจากไหนครับ รายได้เนี่ยที่รัฐบาลคาดการไว้เนี่ย ก็คือรัฐบาลจะให้กรม ที่มีหน้าที่จัดเก็บรายได้คือกรม สรรพากรกรมสรรพสามิตรวมถึงกรมศุลกากรนี่นะครับสามกรมหลักที่จะจัดเก็บรายได้ซึ่งรัฐบาลคาดว่าจะสามารถจัดเก็บได้ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทซึ่งรัฐบาล คิดบวกมากนะครับที่คิดว่าจะมีรายได้ถึง สองจุดหก ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีหน้า แล้วแล้วที่เหลือทำอย่างไรในเมื่อรัฐบาลต้องการที่จะจ่าย สามจุดสาม ล้านล้านแต่ว่าจัดเก็บรายได้เพียงแค่ สองจุดหก ล้านแสดงว่าเงินมันขาดไปอีก หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านในที่สุดรัฐบาลก็เลือกใช้วิธีงบประมาณที่เรียกว่าการขาดดุลงบประมาณ ดังนั้นรัฐบาลก็เลยต้องกู้เงินอีก หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท เพื่อมารวมกับ ภาษีอากรที่จะจัดเก็บได้ แล้วก็ครบ สามจุดสาม ล้านบาทเท่ากับ รายจ่ายที่รัฐบาลต้องการจะจ่ายออกไป ถามว่าการกู้เงินนี้ผิดหรือไม่คำตอบคือไม่ผิดครับ หลายๆรัฐบาลเลือกวิธีการในการทำงบประมาณขาดดุลหรือว่ากู้เงินเนี่ย แต่ว่าหลายๆรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์เขาจะกู้เงินเข้ามาเพื่อ ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็หลายๆรัฐบาลในโลกนี้ก็เช่นเดียวกันครับการกู้เงินของเขาเขาต้องการกู้เงินมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่าผมไม่เห็นรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ใช้วิธีขาดดุลแล้วนำเงินเหล่านั้นมากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรม ผมมีสถิติที่ท่านบริหารจัดการมา เจ็ดปีงบประมาณของท่านนะครับ ท่านเข้ามาบริหารประเทศชาติเนี่ย ท่านเข้ามาโดยคสช.เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมปีห้าเจ็ดนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ งบประมาณปีแรกที่ท่านดำเนินการจัดทำเราเรียกว่างบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ในปีนั้นท่านเสนองบประมาณเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยท่านเสนองบประมาณ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นงบขาดดุล สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทขอสไลด์ด้วยนะครับ ปีต่อๆมาท่านก็ใช้เป็นงบที่เรียกว่างบขาดดุลมาตลอดในทุกๆปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมานะครับ จนถึงปีนี้นะครับปีล่าสุดเนี่ย ก็เป็นงบประมาณที่เรียกว่างบขาดดุลนั่นก็คือมีการกู้ในทุกๆปี ปีห้าแปดกู้ สองแสนห้าหมื่น ล้านปีห้าเก้า กู้ สามแสนเก้า ปีหกศูนย์กู้ ห้าแสนห้า ปีหกหนึ่งกู้ ห้าแสนล้านปีหกสองกู้ สามแสนสี่ ปีหกสามกู้ สี่แสนหก ปีหกสี่ปีนี้ที่กำลังเสนอกู้อีก หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาทดังนั้นถ้ารวมเงินงบประมาณที่เรียกว่างบขาดดุลหรือว่าการกู้เงินเนี่ย รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่ปีห้าสิบแปดมาจนถึงปีหกสิบสี่เนี่ย ท่านจะใช้เงินกู้ไปทั้งหมด สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับ และวงเงินที่ท่านใช้ไปจากงบประมาณ ก็คือ ยี่สิบล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินอย่าง มหาศาลนะครับยี่สิบล้านล้านนี่นะครับ และถ้ารวมกับพรก.กู้เงินซึ่งผ่านสภาไป เมื่อเดือนที่แล้วนี่นะครับ ท่านก็จะใช้เงินทั้งหมดในช่วงเจ็ดปีงบประมาณเนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พันล้านบาทและรวมเป็นเงินกู้แล้วจำนวนทั้งสิ้น สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาทครับนี่คือภาพรวม ของการกู้เงินของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงเจ็ดปีงบประมาณที่ผ่านมา แล้วท่านคืนเงินกู้อย่างไรครับในเมื่อกู้เงินเนี่ยในที่สุดรัฐบาลก็ต้องคืนเงินกู้เขาไปคืนเขาไปทุกปี นะครับ รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็ใช้เงินคืนทุกปีเช่นกันนะครับเป็นลูกหนี้ที่ดีนะครับแต่ปีที่ท่านใช้คืนนั้นโดยสัดส่วนน้อยมากนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยท่านใช้เงินกู้ไป สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทปี ห้าเก้า หมื่นหกพัน เองนะครับใช้น้อยนะครับ ปี หกสิบ ใช้ไป สี่หมื่นแปดพัน ล้านปี หกสิบเอ็ด หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ปีต่อๆมารวมแล้วเนี่ยเจ็ดปีงบประมาณน่ะท่านตั้งวงเงินสำหรับ ใช้หนี้เนี่ย โดยเฉลี่ยนะครับรวมถึงปีงบประมาณปี หกสี่ นี้ด้วยเนี่ยซึ่งท่านตั้งงบประมาณไว้สำหรับ การชำระคืนต้นเงินกู้เนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท รวมโดยเฉลี่ยท่านจะใช้เงินปีละ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทครับในแต่ละปีที่ใช้หนี้คืนเขานะครับ สไลด์ต่อไปครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาบริหารประเทศชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับหมายถึงเข้ามาจัดทำงบประมาณจนถึงปีนี้ รวมเจ็ดปีงบประมาณเนี่ยท่านใช้เงินกู้ไปอย่างมหาศาล สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาทครับ โดยเฉลี่ยใช้คืนปีละ ห้าหมื่น กว่าล้านเนี่ยในที่สุด ท่านต้องใช้เวลาถึงเจ็ดสิบปีครับ ที่จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ หนี้ก้อนนี้ถึงจะหมด วันนี้ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอายุหกสิบหกปีนะครับ ถ้าอีกเจ็ดสิบปีท่านใช้เงินหมดนั่นหมายความว่าวันนั้นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะอายุครบ หนึ่งร้อยสามสิบหกปีครับ ถ้าพวกเราอยู่ถึงเนี่ย ในสภาแห่งนี้เดี๋ยวเรามาเฉลิมฉลองด้วยกันในอีกเจ็ดสิบปีข้างหน้าที่เราสามารถใช้หนี้ได้หมด นะครับจากเงินก้อนที่ท่านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้กู้มาในช่วงเจ็ดปีงบประมาณ ท่านประธานที่เคารพครับ การจัดทำงบประมาณเนี่ย เมื่อเวลาที่รัฐบาลหลายๆรัฐบาลที่จะมีการจัดทำงบประมาณเขาจะดูตัวเลข เศรษฐกิจเป็นหลักสถานะการเงินการคลังของประเทศเป็นอย่างไรปัญหาของประเทศ เอ่อเป็นอย่างไร นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน แบงก์ชาตินะครับธนาคารแห่งประเทศไทยโดยคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยหรือว่ากนง.เขาได้แถลงตัวเลขเศรษฐกิจออกมาซึ่งน่าสนใจมากนะครับว่า เขาได้คาดการณ์ว่าอันนี้เป็นตัวเลขของทางการนะครับเขาได้คาดการณ์ว่า อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือที่เรามักคุ้นหูกันเนี่ยที่เรียกบอกว่า จี ดี พี จี ดี พี เนี่ยนะครับ ปีนี้จะติดลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ คำว่า แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันมากมายขนาดไหนมันเทียบกับอะไร ผมอยากจะให้ดูสภาพตอนที่เราเกิดวิกฤตที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง ปีนั้นน่ะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ประเทศของเราประสบกับปัญหาต้มยำกุ้งในขณะนั้น มีคน ตกงานมากมายครับ จี ดี พี ปีนั้นติดลบเพียงแค่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานครับผ่านไปทางท่านนายกนะครับ จี ดี พี เราติดลบเพียงแค่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่คนตกงานในปีนั้นน่ะ ไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านสี่แสนคนครับเศรษฐกิจระดับบนย่อยยับหมดครับเจ๊งระเนระนาดค่าเงินบาทจาก ยี่สิบห้า บาท มาเป็น สี่สิบห้าสิบ บาท นะครับ มีคนฆ่าตัวตายเป็นจำนวนมาก บางวันมีคนเอาปืนไปยิงตัวเองในตลาดหลักทรัพย์ มีการปิดกิจการร้านค้ามากมายมีการปิดสถาบันการเงินมากมาย ในยุคต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ว่า จี ดี พี ขนาดนั้นติดลบเพียงแค่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ จี ดี พี ปีนี้เนี่ยเราติดลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลและก็น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งครับท่านนายกครับ การลงทุนภาคเอกชน ลดลงครับอย่างมีนัยสำคัญ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวเลขคาดการณ์นะครับการส่งออกลดลง สิบจุดหนึ่ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ การนำเข้าลดลง สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ความหมายคืออะไร ความหมายคือขนาดนี้เนี่ยมันไม่มีการเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจใดๆเลย ไม่มีการสั่งสินค้าเข้ามาไม่มีการส่งสินค้าออกไปเนื่องจากว่าทุกประเทศในขณะนี้อยู่ในสภาวะ อย่างเดียวกัน คือการล็อกดาวน์ประเทศ ดังนั้นตัวเลขการส่งออกการนำเข้ามันจะติดลบอย่างนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนี้ ตัวเลขเหล่านี้ลดลงแล้วผลที่ตามมาคืออะไรครับท่านประธานครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือการจัดเก็บภาษีได้น้อยลง ดังนั้น ที่รัฐบาลบอกว่าจะจัดเก็บภาษี ได้เท่านั้นเท่านี้น่ะเป็นการคาดการณ์ที่ผิดแล้วก็เป็นการคาดการณ์ ผิดมาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ท่านประธานครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยท่านจัดเก็บภาษีได้น้อยลงในทุกๆปีอย่างมีนัยสำคัญ อย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในปีนั้นน่ะ ภาษีที่คาดการไว้ก็ติดลบนะครับติดลบไป สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ปี ห้าแปด ไม่ได้ตามเป้าครับติดลบอีก สองแสนสองหมื่น ล้านปี ห้าเก้า ติดลบอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน แสนสองหมื่นล้านปี หกสิบ ติดลบ แปดหมื่นสองพัน ปี หกสิบเอ็ด ติดลบ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ปี หกสิบสอง ปีเดียวเท่านั้นครับที่เป็นบวก เหตุผลที่เป็นบวกเพราะอะไร เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีการเลือกตั้งครับ พอปีหกสองมีการเลือกตั้งเนี่ยความเชื่อมั่น จากนักลงทุน มันก็เริ่มมีความเชื่อมั่นกลับคืนมาทำให้เศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นฟูเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราจึงสามารถจัดเก็บภาษีได้ตามเป้าในปีนั้นปีเดียวนะครับตั้งแต่ท่านเป็นรัฐบาลมา ปีหกสามปีนี้ครับปีปัจจุบันที่เรากำลังดำเนินการอยู่ ท่านประธานทราบไหมครับว่า ในช่วงเจ็ดเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย คือตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วมาจนถึงเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดเดือนเนี่ย หน่วยงานที่จัดเก็บภาษีทั้งกรมสรรพากรกรมสรรพสามิตรวมถึงศุลกากรเนี่ยจัดเก็บภาษี ต่ำกว่าเป้ามากครับตอนนี้ต่ำกว่าเป้าประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านและก็เชื่อมั่นว่าหลังจากสิ้นปีงบประมาณเนี่ยอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ย การจัดเก็บภาษีต่ำกว่าเป้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาทครับ ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลคาดการณ์ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ว่าจะสามารถจัดเก็บภาษีได้ สองจุดหก ล้านล้านนั้นเป็นความคาดการณ์ที่เพ้อฝันมากนะครับท่านประธานครับ นอกจากนั้นอันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่ คณะกรรมการนโยบายการเงินได้แถลงแต่ สิ่งสำคัญ ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือขณะนี้ สิ่งที่ประชาชนคนไทยประสบร่วมกันคืออะไรครับ คนสิบห้าล้านคนเป็นอย่างน้อยที่เคยได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล เดือนละ ห้าพัน บาท ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนาสิ้นสุดลงแล้วนะครับ หลังจากมิถุนาเป็นต้นไปคือเดือนสุดท้ายจะไม่ได้รับอีกต่อไป เกษตรกรเจ็ดล้านกว่าครอบครัวที่เคยได้รับเงินเยียวยาของเดือนพฤษภามิถุนา เดือนนี้เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนสุดท้ายที่จะได้รับเดือนละ ห้าพัน และนอกจากนั้นกลุ่มคนเปราะบางที่เคยได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท กลุ่มคนเปราะบางก็คือเด็กคนแก่แล้วก็คนผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะครับ เดือนนี้ก็คือเดือนสุดท้ายที่เขาจะได้รับรวมสามกลุ่มนี้เนี่ย ประมาณสามสิบล้านคนครับท่านประธานครับ คำถามที่จะต้องถามไปถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีก็คือว่า ท่านจะดำเนินการอย่างไร กับคนสามสิบล้านคนนี้ และคนสามสิบล้านคนนี้จะใช้ชีวิตอย่างไรในเมื่อเศรษฐกิจมันไม่สามารถที่จะฟื้นคืนกลับมาได้อย่างเดิม นี่เป็นคำถามที่ท้าทายท่านนายกรัฐมนตรี และนอกจากนั้นครับ ลูกหนี้สถาบันการเงินที่ได้รับการผ่อนปรน ในช่วงระยะเวลาหกเดือนเนี่ย ในการผ่อนปรนในเรื่องการจ่ายดอกเบี้ยและการจ่ายคืนเงินต้นนี่นะครับ ลูกหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดามีจำนวนถึง สิบห้าจุดสอง ล้านคนครับที่เข้าสู่กระบวนการในการเยียวยาหรือในการที่ รับการผ่อนปลนคือเขาไม่ต้องผ่อนหนี้ผ่อนต้นผ่อนดอกทั้งบ้านทั้งคอนโดทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นเวลาหกเดือนจะสิ้นสุดโปรโมชั่นนี้เมื่อเดือนกันยายนและเดือนธันวาคมในในในสิ้นปีนี้ และธุรกิจขนาดเล็กที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี ที่ขอผ่อนผันดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นเนี่ยก็จะสิ้นสุดลงพร้อมกัน ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนรายที่จะต้องครบโปรโมชั่นนี้เช่นกันดังนั้นคน สิบหกจุดสาม ล้านคนครับจะสิ้นสุดในการที่จะได้รับการผ่อนผ่อนปลนในเรื่องการจ่ายดอกเบี้ยและเงินต้น เขาจะอยู่อย่างไร เขาจะทำยังไงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเป็นเรื่องที่น่ากังวลเป็นอย่างมาก แต่รัฐบาลวันนี้ท่านได้เสนองบประมาณ เหมือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในประเทศนี้เลย การจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนปี หกสาม เหมือนปี หกสอง เหมือนปี หกศูนย์ เหมือนปี ห้าแปด ที่ท่านเข้ามาในปีแรก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือตัวเลขเท่านั้นครับที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ทั้งตัวเลขขาดดุลงบประมาณและตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆไม่มียุทธศาสตร์ ไม่มีความเหมาะสม ไม่ตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่สามารถ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้เลยจากงบประมาณที่ท่านนำเสนอในวันนี้ งบประมาณจัดทำแบบเดิม ความคิดแบบเดิม วิธีการแบบเดิมพาราไดม์เดิมๆ ในที่สุดเราก็จะประสบกับปัญหา ที่มากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ท่านนายก ครับ ดังนั้น <laughs> ท่านนายกเดินออกไปข้างนอกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่า ในเมื่อท่านจัดงบประมาณแบบนี้ท่ามกลางวิกฤตที่มากมายขนาดนี้แบบเดิมแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะเห็นแสงสว่างเกิดขึ้นได้เลย สิ่งที่ผมจะเสนอในวันนี้ก็คือว่าผมขอเสนอการจัดทำงบประมาณแบบรูปแบบใหม่ครับท่านประธาน การจัดทำงบประมาณที่เรียกว่างบประมาณแบบมียุทธศาสตร์นะครับขอสไลด์ครับ เป็นการจัดทำงบประมาณแบบมียุทธศาสตร์นั่นคือการกำหนดท่าทีของประเทศไทยว่าเราจะเดินอย่างไรในสังคมโลกเราจะใช้วิกฤตอันนี้ให้เป็นโอกาสของเราได้อย่างไร อย่างมีเป้าหมายนะครับไม่สเปะสปะเหมือนในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยจะยืนอยู่บนเวทีโลกอย่างไรผมขอเสนอยุทธศาสตร์สามเรื่องที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากครับท่านประธานครับ วันนี้ผมขอเสนอยุทธศาสตร์สามเรื่องครับเรื่องแรกผมขอเสนอว่าการจัดทำงบประมาณนั้นจะต้องตอบสนองต่อยุทธศาสตร์เหล่านี้ คือไทยจะต้องเป็นศูนย์กลาง การผลิตอาหารปลอดภัยเพื่อป้อนให้กับคนทั้งโลกนั่นอันที่หนึ่ง อันที่สองไทยจะต้องเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสาธารณสุข อันที่สาม ไทยจะต้องเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยแล้วก็ปลอดโรค ถ้าเรามียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนแบบนี้แล้วนะครับวิธีการทำงบประมาณที่ชาญฉลาดแล้วก็มีวิสัยทัศน์ เราก็ จัดทำงบประมาณอะไรที่มันไม่มีความจำเป็นตัดออกมาครับตัดทิ้งให้หมดการก่อสร้างหอประชุมการก่อสร้างบ้านพักข้าราชการทหารการก่อสร้างบ้านพักข้าราชการต่างๆการเช่ารถยนต์ตัดทิ้งออกให้หมดครับ การจัดซื้ออาวุธที่ยังไม่มีความจำเป็นตัดทิ้งออกมาให้หมด แล้วเอาเงินมากองไว้ครับเสร็จแล้วเอาเงินมากองไว้แล้วก็จัดสรรลงไปตามยุทธศาสตร์ที่เราได้ตั้งไว้เราต้องการให้เราเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารปลอดภัยของโลก เราเอาเงินไปให้เกษตรกรนะครับท่านประธานทราบไหมครับว่า เรามีเกษตรกรเนี่ยและก็ผู้ที่เกี่ยวพันกับเกษตรกรเนี่ยจำนวนถึงสิบแปดล้านคนที่อยู่ในวงวงกรวงจรนี้ ทั้งเกษตรกรทั้งเป็นเจ้าของโรงงานเกษตรกรทั้งเป็นเจ้าของเองแล้วก็ลูกไร่ต่างๆนี่นะครับสิบแปดล้านคนเราเอาเงินเนี่ยมาให้คนสิบแปดล้านคนเนี่ย จ้างเขามาแล้วก็มาทำการฟอกดินซะ หลังจากฟอกดินให้ปราศจากสารเคมีแล้วเนี่ย เงินที่เหลือส่วนหนึ่งเอาไปจัดทำระบบชลประทานให้กับ เกษตรกร เราจะสามารถจ้างงานสร้างอาชีพได้อย่างมากมายและที่สำคัญ ถ้าโครงการนี้สำเร็จเม็ดเงินมหาศาลจะเข้ามาสู่ประเทศไทย ข้าวสารที่เคยขายได้ตันละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยเราจะสามารถขายได้ถึง สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทจากการเป็นข้าวที่มีคุณภาพนะครับอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะนำเสนอท่านประธานผมมีเวลาอีกห้านาทีครับท่านประธานครับ แล้ว นอกจากนั้นการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสาธารณสุขนั้น มีความจำเป็นว่ากฎหมายใดที่มันมีความ ไม่สำคัญที่เป็นอุปสรรคก็แก้ไขกฎหมายนั้นเสียเช่นการทำให้ ผู้ป่วยสามารถเดินทางเข้ามาอยู่ในประเทศของเราได้อย่างยาวนานปีหนึ่งสามปีหรือห้าปีเนี่ยการทำวีซ่าระยะยาวเนี่ยควรจะต้องเกิดขึ้นนะครับเพื่อนำไปสู่จุด ยุทธศาสตร์ของเราแบบนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการเสนอและก็อยากให้รัฐบาลนั้นนำข้อเสนอของเราพรรคเพื่อไทยนำไปปฏิบัติเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้การจัดงบประมาณแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่า ทางรอดของประเทศไทยไม่มีครับแสงสว่างหาไม่เจอครับในปลายอุโมงค์แต่ถ้าเราเริ่มเสียตั้งแต่งบประมาณปีนี้เราจะมี เราจะค้นพบแสงสว่างที่จะเริ่มส่องประกายเข้ามาครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ